สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Brandalynn Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Days Gone part สิบสาม แล้วนะคะทุกคน Days Gone จะดำเนินไปจนถึง part สามสิบไหมคะทุกคนเดี๋ยวลองมาลองพิจารณากับพี่เอิญสิ <laughs> พี่เอิญว่ามีสิทธิ์มากเลยนะคะ ที่จะดำเนินไปจนถึง part ที่ สามสิบ เลยนะคะมา วันนี้เดี๋ยวดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อเนื่องเลยนะคะ เพราะว่า ต้องรีบเร่งให้จบหน่อย อ่าจากที่เห็นนะทุกคนมันมี mission ขึ้นมาตรงนี้นะคะ จะให้เราไปทำลายแคมป์แน่นอนเนาะ อ่า เดี๋ยวพี่เอิญจะไปทำ mission ตรงนี้ก่อนละกันนะคะ มาลุยกันทุกคนมา ไปลุยกันต่อดีกว่า อันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำงานที่ Hot Spring นะคะ เราต้องไปคุยกับคนที่ชื่อ ป้าทักนะคะ เจ๊ทักที่ค่อนข้างไร้หัวใจนะคะ นั่นแหละนั่นแหละ ต้องไปคุยกับเจ๊เขานะว่าเขามีงานอะไรให้เราทำนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะหนูนะโมสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาดูนะคะ เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยครับ ใช่ เริ่มเข้มข้นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูนโมสวัสดีค่ะ เนื้อเรื่องตอนนี้คือด้วยความที่ว่าเราอ่ะจะอยู่กับไอรอนไมค์ใช่ไหม แล้วมันเหมือนว่าตัว Ripper อะค่ะ พวกไอ้โรคจิตอะมันเริ่มจะเดินทางขึ้นมาแถว Lost Lake แล้วนะคะ ดังๆที่แบบเมื่อก่อนมันไม่เคยมาอยู่แถวนี้เลยนะเว้ย อุ้ยโดนหมาป่าเด็กช่วยด้วยอยู่จะโดนหมาป่าเด็กหมาป่าซอมบี้
Get in there.
เออเป็นไงไรหมาเวน เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะ ทุกเพทุก part เลยนะมึง ทุก part เลยนะมึงฮะ อีห่านี่
Okay.
ไม่เคยเลยนะมึงเนี่ยฮะ ไม่เคยเลย เพื่อนมึงอยู่ไหน เปิดตัวยิ่งใหญ่ตลอด เออ ทุกทุก part ต้องอยู่หัวคลิปตลอดด้วยนะ เออ เหมือนเขารู้งานนะ เออเขาต้องอยู่หัวคลิปตลอดเลยเว้ย คือแบบว่า ทุกคนเห็นหนูสิ เห็นฉันสิ อะไรอย่างงี้ เกลียดอะ <laughs> เกลียดหมาป่า <laughs> โอเค ถึง Hot Spring แล้วนะคะ มา เปิดตู้หน่อยจ้า
All right, open up.
อุ้ยเหี้ย กูก็รีบเกิน <laughs> Thank you จ้ะ ที่ Hot Spring เหมือนไม่ไม่มีอะไรให้ซื้อเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูที่ mechanic แป๊บนึง
Bet you're here for your bike, right?
อ่า มี เติมน้ำมันกับซ่อมมอไซค์แค่นั้นนะคะ
Hey, Zanny.
โอเค
Needs a tune-up.
แค่นี้ก็ดีใจละ
See ya.
ทัก มีงานอะไรให้ผม อ่ะ
Can I help you?
Deacon, thank God.
ดีคอน ขอบคุณที่แวะ
What's wrong, Tuck?
มา
Get your ass
It's
มีอะไรทัก
back to work.
Rippers, more goddamn Rippers.
Hey, back to work.
ไอ้พวก Ripper อีก แล้วอะสิ
No, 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 no. Okay, where?
I'm getting to work.
เออ แล้วอยู่ที่ไหน
They keep coming over the iron
You pass. Now they've set up a camp along Bear Creek, just south of here.
มันกำลัง มาแล้ว เนี่ยช่วง เนี้ย อยู่ ทางใต
I'm afraid, Deke, if we don't stop them, what's gonna happen to the hot springs?
้ ถ้าเราไม่หยุดมันเรามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
I...
อ่า เดี๋ยวไปจัดการให้ เห็นไหมจัดการพวก Ripper นะคะ ตกใจเสียงกรี๊ด <laughs> ท้ายคลิปอาจจะออกมาอีกรอบนะพี่ <laughs> จริงที่ว่าพี่เอิญมาทำ mission แถวๆนี้พอดีค่ะ ก็เลยได้มา
Hold on, I'll get the gate.
ทำงาน ที่นี่ด้วย ขอบใจจ้า พรึบชุบโอเคปะอะไรนะคะ ดีคอนสามารถเปลี่ยนชุดได้ไหมคะ ไม่เหมือนไม่ได้นะคะ ไม่มีแฟชั่นของดีคเลย น่าจะไม่ได้นะ อุ๊ย ไอตัวกรีดโหดีนะมันไม่กรีดอะเมื่อกี้ตัวกรีดนะคะ ดีที่มันไม่กรีด โอ้ตายแล้ว พวกรัง Ripper อยู่ไหนวะ ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน นี่ รัง Ripper เห
Talk, I'm at that Ripper camp, and it doesn't look like there's too many of them, so...
รอ อุ๊ย เหมือนไม่ค่อยมีใครนะ มีคน อยู่ แต่เดี๋ยวแป๊บ
Talk, I'm at that Ripper camp, and it doesn't look like there's too many of them, so...
นึง ขออนุญาต เปิดรถก่อน
You know, must be a scouting party.
อ่ามีสาย melee นะคะ สาย melee มานะ
Kill 'em all, Deke.
ทำไมเพื่อน ทำไมเพื่อน
You don't gotta tell me. Is that John out?
สาย melee เหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากันทัก เจอ
Oh, you son of a bitch!
ฮะ มึง มึงทำมาเป็นอะไร อะไร
Where's my friend?
ฮะ เดี๋ยวเธอ ไม่
Rest in peace. I can help you out with that. Come on.
โอ้ไอ้นี่ใช้ shotgun นะเนี่ย
No. You wanna get low?
มันกะมายิงใกล้ๆเรา เนี่ย เออ อันนี้มันใช้ shotgun
You sons of bitches. Come on. You wanna get low?
อุ๊ย อยู่ดีๆมาข้างหลังได้ไงอะ
I'm low enough for you!
มาข้างหลังได้ยังไงโอ้ย
Drugs?
อย่างนี้ไม่ดีเลย แป๊บนึงใส่กระสุนก่อน
That's all.
เดี๋ยว เออต้องยิงตัวมีปืนก่อนนะคะ เพราะว่ามันยิงเราได้
Son of a bitch!
ไปไม่ใช่อีเวนไอตัวมีลีไว้ก่อน ต้องตัวมีปืนก่อนเพราะมันยิงเราได้ทุกคน อ่าโอเค เอิญว่าเอิญรอดละ มามึงมา ยังไง เอออีเวนนี่ ขอเติมเติมเติมฮิวนะ <laughs> โดนไปหลายนัดเลยเมื่อกี้ <laughs> อ่าเติมเติมศูนย์ก่อนเติมศูนย์ก่อน อ่าเอาไหมเอาไหมทำไมหืม
Yeah.
โมโหโมโหโมโหอะไรโมโหโมโหเหรอเจ๊โมโหเหรอเจ๊โอเคเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะโอ๊ยอื อื มตาย
Oh, damn Rippers.
จบหรือยังเพื่อน
Rest in hell. The lot of you.
เจอกันต่อนี้ในโลกนี้ผูกเวน เรียบร้อยค่ะ Mission complete มันแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะ แปลว่าแคมป์ Ripper มันมีเยอะมากๆเลยนะเนี่ย เนี่ยพี่เอิญทำงานตั้งเยอะมันได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองทุกคน อุ้ย skill point เดี๋ยวไปนั่งอ่านดีกว่าว่าเราจะเอาไหนดี ขออนุญาตเอากระสุนคืนหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เออเชื่อ ขอเบรกหน่อย
I'll just take these.
ขอเอามอไซค์ <laughs> เหยียบร่างพวกมึงเนี่ยแหละ
Shit. Well, I better get back, so... Uh,
ขอตั้งรถดีๆหน่อย
okay, I gotta just turn this in to Tuck.
เราต้องเอาของไปให้ทัก
Tucker.
ทักเกอร์
There's the...
ได้ยินไหม ทัก
Did you get them all?
จัดการพวก มันยังเรียบร้อย
Uh, yeah, Tuck, I got 'em all. Isn't that what you're paying me for?
Sorry, it's just... <sighs> This is the third time they've come up here,
มันเป็นครั้งที่ สามที่พวกมันขึ้นมาบน
attacking our camp, taking and killing that poor girl, Lisa.
นี้แล้วนะ
We have to stop them, Deke.
เราจะต้องหยุดพวกมัน
Have to.
เข้าใจไหมดิ๊ก
Uh, Tuck, son of a bitch, uh, listen.
เออ
I've been to Iron Butte and, uh, I've seen part of what they're building.
ฟังหน่อย
What? When?
อะไรนะเคย
How,
เห็นสิ่งที่มันสร้าง
how did you...
อะไรอะไรสร้าง
No, it doesn't matter, but trust me on this.
อะไรวะ ไม่ต้องอะไรก็ เชื่อใจผมในเรื่องนี้ละ
There's too many of them.
กันมันมีเป็นร้อยเลย
Hundreds, maybe, maybe thousands, and if they decide to come north,
หรืออาจจะเป็นพันก็ได้ นะ
you ain't gonna stop them. You just ain't,
แล้วมันก็จะไม่
all right? So just keep doing what you're doing.
หยุดที่จะมาด้วย
You kill any that cross the border, and that's gonna let Carlos know that he ain't moving north without a fight. That's the best you can do.
โอเค
Saint John out.
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นการส่งข่าวนะคะว่า พวก เอ่อ Ripper กำลังจะมาแล้วนะ ท้ายคลิปอาจจะมาดีคอนสามารถเปลี่ยนชุดได้ไหมครับ ทักทายด้วยกระสุนปืน ใช่ใช่ใช่ โอเค งานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมีงานตรงนี้อีกงานนึง ไปนะทุกคน จัดการให้มันครบเนาะ ถือซะว่าพี่เอิญขึ้นมาบนนี้เพื่อจัดการอะไรทุกอย่างที่มันยังเหลือนะคะ เดี๋ยวพวกเนโรเดี๋ยวพี่เอิญไปของพี่เอิญเอง ไป ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปทำงานอีกแคมป์หนึ่งนะคะ โอ้ย ไปทำลายพวกรัง Ripper อีกแล้วนะคะทุกคนมา เราชอบทำลายรัง Ripper เราต้องกำจัดมันทิ้งไป ไอ้พวก Ripper ทั้งหลาย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้รถมันพัง ตอนแรกจะเอาพวก Scrapper แต่เอ๊ะเห็นมันพังอยู่ไม่น่าได้ อ้า ไอ้ทำไมซอมบี้ออกมาเต็มเลย โอ้ยซอมบี้ทำไมอยู่ดีมันผุดออกมาอย่างนั้นนะ งง อ้า พี่หมี กูจะตกใจอะไรก่อนผีเวรเอ้ยรถ อย่าทิ้งหนู ไปกู part นี้ part อะไรวะเนี่ยโอ้กูทั้งซอมบี้ทั้งหมี กูตาย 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 เข้าใจไหม ไป ไปเลยแล้วไป เข้าใจไหมลิงมันเหลืออยู่เยอะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกันด้วยช่วยดูทีไม่มีเรือแล้วเร็ว อีหมี อีหมีอีหมี ตายได้แล้วตายตาย burn burn อีพวกเวร เอาหมีหนีแล้วหมีหนีแล้วทุกคนหมีหนีแล้วไม่เป็นไร หมีหนีแล้วเหลือแต่ซอมบี้แล้ว เหลือแต่ซอมบี้แล้ว ทำไม อ๋อตัวเดียวแล้วไม่เป็นไรละอุ้ยเหี้ยสัตว์ อืมอืมตบกูพอดีเลยนะตบกูพอดีเลยนะ พี่หมีหนีไปไหนคะ ทุกคนพี่หมีหนีไปไหน อยู่นี่เหรอจ๊ะอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองอยากโดน Molotov อีกเปล่า โดน Molotov อีกเปล่าเออโดนเผาไปเลย ตายเลยหรือยังเออเรียบร้อย ว้ายเหี้ยโดนเผา <laughs> อะไรวะ part นี้ <laughs> Ripper นี่ไม่ใช่ซอมบี้เป็นคนปกติใช่ไหมคะใช่ค่ะ Ripper คือพวกโรคจิตอะลูกที่มันโกนหัวทั้งคนทั้งหัวแล้วก็เอ่อ ทำตัวโรคจิตอะลูก เออที่มันโรคจิตโรคจิตหน่อยนั่นแหละหรือพวก Ripper นะคะ ที่มันชอบจับคนมาทรมานอะเออไม่โคตรโรคจิตเลยไอ้พวกเนี้ย เก็บ scrap แป๊บนึงนะคะ
Yeah, scrap.
ถ้าเล่นเนื้อเรื่องเกมนี้จบแล้วพี่จะเล่นเกมอะไรต่อครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่ากันยาเนี่ยพี่เอิญจะเล่นเกมนี้จบไหมถ้าไม่จบเดี๋ยวมันจะมี Alan Wake มาอาจจะต้องไปขอไปเล่น Alan Wake ก่อนนะคะ เนาะ จะได้ทันภาคสองนะทุกคนเนาะ เพราะพี่เอิญอยากเล่นภาคสองแล้วแหละอืมเต็มได้ไงวะ จริงดิ จริงดิเต็มได้ไงวะเออช่างมัน เอ๊ะเดี๋ยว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  แป๊บหนึ่งนะคะ Molotov พี่เอิญขอ craft ก่อน มาราขาดของอะไรมันจะได้หาเติมได้เลย เก็บได้ปะไม่ได้โอเคช่างมัน อะไรนะคะโกนหัวดีนะไม่ใช่ ชุดธีมเหลือง <laughs> อ๋อ จริงจริงโดนหมีกัดแทนซอมบี้มาลุมพี่หาหน่อยครับ <laughs> หมีเกมนี้ก็โหดนะคะ เมื่อกี้ฆ่าเพราะว่าอยากได้ของคืนเออเพราะว่าเราลงทุนไปเยอะมากเลยเมื่อกี้ อย่างเยอะ กับพี่หมีนี่ลงทุนเยอะมากกว่าจะตาย ต้องใช้ Molotov ตั้งสามอันน่ะ กว่ามันจะตาย แล้วก็ยิงไปตั้งเยอะเนี่ยกว่าจะตาย ขอเติมน้ำมันหน่อยจ้า คือหมีซอมบี้มากกว่า ใช่ใช่โอ๊ย โอ้โห กูอ่านไม่อ่านแชทแป๊บเดียว กูกูหันไปอ่านแชทแป๊บเดียว มึงก็ มึงก็เสือกจริงๆเลย อะไรวะวันนี้ มึงจะไม่ให้กูอ่านแชทเลยใช่ไหม อุ้ยทุกคนพี่มันเจ็บ เดี๋ยวโดนทีเดียวแล้วตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอกินยาแป๊บนึงนะคะ โอเค ดีขึ้นละ อะไรนะ ทั้งหมีทั้งหมามาไม่ขาดเลย จริง <laughs> จริง เล่นเกมซอมบี้กลัวซอมบี้หรอเปล่า อ้ายกลัวหมาซอมบี้ดิเฮียมาอีกแล้ว อ้าย กูจะหมาซอมบี้ โอ้ยมันติดอยู่ในนี้ด้วยนะ โอ้ยหาทางออกไม่เจอ ไอ้ไอ้ไอ้นี่นี่มันจะตายหรือยัง ยังไม่จบอีก มีหลายตัวอีก เอ้า เอ้ากูติดอยู่ตรงเนี้ย มึงจะติดกับกูไหมอืม อะไรวะวันนี้ ขอขอฮิวตัวเองแป๊บนึง <laughs> อะไรอ่ะ การเดินทางทำไมมันดูโหดร้ายขึ้นทุกวันวะ โอ้ แม่งเอ้ย ซอมบี้ ทำไมแถวนี้มันชุกชุน
The hell? Damn it.
อะไรอีก อะไรอีก โอ้ยแล้วกูเป็นไรเนี่ย อะไรอีก ให้ทำบ้าง
Oh, you're not gonna believe this one.
I don't know.
เรื่อง Ripper ใช่ไหม เดี๋ยวไปจัดการให้ เรารับงานโดยที่เราไม่ต้องคุยกันก็ได้นะ บอกว่าให้ไปจัดการ Ripper หน่อยก็พอเห็นละ
Jazzy.
เห็นละ
Anarchists.
นี่ไง นี่ไง
Christ. Haven't seen you guys in a while.
มึงคิดว่ามึงแม่นมากใช่ไหม
Anarchists.
มึงไม่เคย เจอ snipe อย่าง
Let's hear what you boys have been up to.
กูเลยสิ
How's this for a little energy, huh?
ฮะว่าไง ทำไม ฮะ ใส่หน้ากากมา มึงคิดว่ามึงโหดมาก
Tear that shit up.
มั้ง ยังไง ยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้เหรอ <laughs> ไอ้พวก นี้มันเป็นพวกไอ้นี่ไงเจอพวกมันมาเจอเจอเจอ
You found them? Good. Got another report.
เดี๋ยว จัดการก่อน
They hit one of our supply runs coming down from Tunneling.
เออ เดี๋ยวจัดการเอง
Now you go in there and kill them all like they were roaches hiding under your bedroll.
ฆ่ามันให้หมด จ้า จ้า ครบแลนจ้า ให้แคมเครดิตกูด้วยนะพอกูทำเสร็จแล้วเนี่ย
You were saying?
โอ๊ย
Let them know it ain't gonna be like it was last time. They had the run of the place.
ใครมันยิงกูวะ มันยิงมาจากข้างหลังข้างไหนวะ
Cope out.
Yeah, he's a little chaos.
นี่นี่ โอ้โหยิงไปเป็นล้านแล้วไม่โดนอะไรเลยอีเว มึงยังไม่ตายอีกเหรอมึงเป็นอะไรคนเหล็กหรือยังไงฮะมึงเป็นคนเหล็กเหรอยังอีกเหรอตายได้แล้วมั้งอุ้ยเฮียทำไมอะโดนตีกระหนาบเหรอทำไมเจ็บขนาดขนาดนี้วะแป๊บนึงนะถอยถอยทับถอยทับก่อน
Come on.
ท่าทางจะจะโดนตีกระหนาบ
Things aren't messed up enough for you, huh? Is that it? How's this for a little energy, huh?
อ่านี่ไงนี่ไง
You just right down
มันชอบส่งคน มาข้างหลังเว้ยกูจะตายห่าแล้วอีเวนเอ้ยเร็ว
tear that shit up.
ฮะ
Chaos for you.
ตายได้หรือยังโอเคค่อยเป็นค่อยไปนะทุกคนเมื่อกี้เอิญบุกเกินไปนิดนึงเกือบตายเนี่ยจริงๆเราใช้ snipe ก็ได้นะถ้าเรามี snipe
Fucking anarchist. I like
ดีใจอย่ายิงโดนด้วย
things aren't messed up enough for you, huh?
จริงๆ snipe เราก็ใช้ snipe เลยใช้
Is that it?
snipe ให้หมดเลยหัวมันหนามาก
Huh?
หัวจะตายพวกเวรเนี่ยครบยังเหลืออีกสองตัวนะคะสองคนสองคนสองตัวเฉยเลยเหลืออีกสองคนอุ้ยมีกับดักหมีด้วยนะ
Gotta pull back.
มึงจะถอยไปไหนถอยไปไหนถอยไปไหนอุ้ย
Kill him, kill him!
โอ้โหกล้าเดินมาข้างหลังเลยเหรอฮะมานี่สิอ้าวกูโดนกับดักหมีเฮียไม่ไม่โอ๊ยโห
Drifter.
อีห่าโดนกับดักหมีพอดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงจะเอากับกูแบบนี้ใช่ไหม
Cope, you were right.
อีแคมเฮีย
It's, uh,
หงุดหงิดแล้วนะ
You found him?
เจอพวกมันใช่ไหมดีมาก
Good. Got another report.
จัดการเลยเพื่อน
They hit one of our supply runs coming down from Tumalo. Now you go in there and kill them all like they were roaches hiding under your bedroll.
ยังไม่มี alert นะคะยังไม่ alert
I saw something. What are you talking?
Let them know it ain't gonna be like it was last time when they had the run of the place.
มึงเป็นยังไงล่ะอืมใครมันฆ่ากูเมื่อกี้หืมเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปละกันทุกคน
He's not moving!
อ้าอืมอืมใส่หน้ากากอะมันใส่หน้ากากอุ้ยเหี้ยโหนี่มึงใช้ shotgun ยิงกูเลยเหรอหืม shotgun เลยเหรอมึง shotgun เลยเหรอมึง
Oh yeah, here's a little chaos.
ก็ถูกของมันนะมันใช้ shotgun มันเลยวิ่งเข้าหา
Fucking anarchist. I like that. Things aren't messed up enough for you, huh?
อื ม
Is that it?
อ้า
How's this little energy, huh?
อะไรอีกกูจะโดนหมาป่ามันไม่ใช่เวลาตอนนี้กูเอาศึกสองทางไม่ไหวแบบนึง
You thought you'd just ride down a girl and tear that shit up.
อีหมาป่าอีเวน ยังมีหมาป่าอีกปะเนี่ย กูจะได้โฟกัสที่ละอย่างอีเวนเอ้ย อะไรวะ
Finally. Jesus.
โอเค ตรงนี้พี่เอิญเอาไงดีวะ มันปลดล็อกยังไงอะ จึ๊บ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  เอ
I got a better plan.
อ
Oh, here you are.
เอ้า มาไง ยังไงอะครับ มายังไงอะครับเนี่ย
Chaos.
ทำไม มึงคิดว่ามึงจะช็อตกันนะ มึงจะวิ่งใส่กูฆ่ากูได้ง่ายๆเหรอวะ ฮะ อีพวกเวรนี่
Yeah. Things aren't messed up enough for you, huh? Is that it?
เกลียด จริงๆ
How's this for a little energy, huh?
อีที่เหลืออยู่ไหน ใช้อันนี้นะคะ
Hey, Drifter. I like your style. You got what it takes to survive out here. Why don't you, uh, lower your weapons? Come out and chat for a
ทำไม ไม่ ลองมาคุยกันก่อนล่ะ ใครอยาก คุยกับมึงใครอยากคุยกับมึง
Get in there.
กระสุนจะไม่มีแล้วน่ะ เรารู้สึกว่าเราไม่อยากยิงละ ลุยแม่งเลยดีกว่า อุ๊ย สัตว์ โอ๊ย กับดักหมี พี่พี่เอ้ย จะว่ากับดักหมีอีกเยอะไหมฮะ อ๋อ มีอีกเยอะไหม กูไม่สนความแม่นแล้ว กูรำคาญ วะ ไอ้
Down girl. Tear that shit up, yeah?
รำคาญจริงๆว่ะ ฮิวก่อน <laughs> เดี๋ยวตาย เออ เดี๋ยวตาย ยังจะขึ้นมา อีก
Chaos for you.
โอ้ย ความแม่นไม่มีนะทุกคน พี่เอิญเนี่ย ความแม่นได้เลือนหายไปแล้ว
Fucking anarchist.
ได้แล้ว ได้แล้ว
I like that.
เหลืออีกตัวเดียวเองอะ สไนหมดแล้วอะทุกคน ก็ต้องบุกอะเนาะ ทำไมเติมศูนย์เนาะ เติมศูนย์เนาะ โอ้โห เติมศูนย์ เติมศูนย์ เดี๋ยวเรากิ้งไปหาเองไม่เป็นไร มาแล้วอีเวน จบยัง เออ กูต้องมาตายเพราะกับดักหมีเนี่ยนะ โอ้ รับไม่ได้ยิ่ง
Might be useful.
โอเค ขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนครบ
Cope, it's done.
จบ แล้วนะ
If there's any more of them, maybe they'll get the message, stay out of our land.
ถ้า มันยังมีคนอยู่มันคงได้ ข้อความนี้แล้วแหละ
I hope you're right. And you just said our land.
มึงพูดว่าเป็นแผ่นดินของเราเหรอ
You're not careful, you might become one of us yet.
นายกำลังจะเป็นคนของเราในไม่
Cope out.
ช้าแล้วนะ
Yeah, don't hold your breath.
ไม่กูไม่ใช่คนของมึง กับดักหมีเต็มไปหมดเลยทุกคนเห็นว่าบนพื้นน่ะ เดิน ระวังนะ
Can you use this?
บอกตัวเองเนี่ย โอเค ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกจากดงหญ้ากันดีกว่าทุกคนมา มาวิ่งบนพื้นแบบนี้ดีกว่า โอเค mission ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เดือดมากจริงๆ จริงๆมันจะมีพวกครบพวกเนี้ยเนโร่อยู่อ่ะ พี่เอิญไปทำได้ไหม พี่เอิญจะได้ไม่ต้องกลับมาอีก แล้วเราค่อยไปเล่น mission ข้างล่างกันนะคะ ขอไปดูเนโร่หน่อยแล้วกันเนาะทุกคน มันจะได้แบบไม่ต้องไม่เสียแรงที่อุตส่าห์ขับมาถึงข้างบนเนาะ อ่ะ โอเค พี่เอิญคุยกับใครวะเนี่ย ฉันไม่เห็นเจอเนโร่เลย อ้าว เจอคนโดนซอมบี้ตบ กูควรทำไงดี กูควรเข้าไปช่วยเขาใช่ไหม พวกกูเป็นคนดี เออ ฆ่ามัน เออ อย่าไปกัดเขา ตาย ตายแล้ว
Bounty.
อ้าว แล้วสรุปสรุปก็ตาย อ้าว แล้วกูช่วยทำไมวะเนี่ย กูช่วยใครวะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย แล้วเราขึ้นมาบนนี้เพื่ออะไรครับเนี่ย อ้าว นี่ไงจะปาเนโร่ ไหนเนโร่วะ มันอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวพี่เอิญต้องไปดูหน่อยทุกคนยังงงๆอยู่ เนี่ยพี่เอิญถึงไม่ค่อยอยากมาทำตอนที่ stream เพราะว่าบางทีทางมันก็งงๆ มันบอกว่าให้มาทางนี้ใช่ไหม ไหนวะ ไหนเนโร่วะ ดูนะคะ เดี๋ยวพี่เอิญจะกลับไปทำ mission ที่นี่ละ อืม เราไม่อยู่แถวนี้แล้วทุกคน แต่ประเด็นคือมัน warp ไม่ได้ ทำไมวะ ทุกคนมันไม่ให้พี่เอิญ warp เว้ย วิตรงนี้มีโหดเหรอ อ๋อไม่ใช่ มันไม่ให้ฉัน warp อะ ฉันต้องขับมอไซค์ไปใช่ไหมเนี่ย โอ้ย จริงอะ โอ้โห แล้วมันไกลมากเลยนะ มันไม่ได้กะโหกา warp ได้ไหม อ่า fast travel มาที่นี่แทนละกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปทำ mission หลักของเรากันนะคะทุกคน อีหมาป่าเวนมึงทำไม มึงทำไม อืออือตายนี่หมาป่าเวนนี่ป่าซอมบี้ยังไง โอ้ยเฮีย
プレイステーション。